ผู้เสียหายจากการทำธุรกิจปลูกพืชกระท่อมนำเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของหญิงสาวคนหนึ่งที่เข้ามาชักชวนให้ทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชกระท่อมตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ต้นกล้าไปจนถึงการปลูกพืชกระท่อมแล้วก็ขายใบนะครับปรากฏว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากที่นำเงินไปร่วมลงทุนแต่กลับไม่ได้เห็นสินค้า ว่าที่ร้อยตรีรังสฤษดิ์สาริพัฒน์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชกระท่อมไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าตัวเองและสมาชิกในกลุ่มได้รับความเสียหายรวม สิบ คนครับมูลค่าประมาณ เจ็ด ล้านบาท ซึ่งพฤติกรรมของหญิงคนนี้มักจะแอบอ้างส่วนราชการเป็นมหาวิทยาลัยลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือก่อนที่จะมาช่วยชาวบ้านทำแปลงกระท่อม จากนั้นก็จะชักชวนให้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเรียกเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆครับ
อ้างถึงหน่วยงานราชการ แล้วก็มอทักษิณ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ให้เกิดขึ้น แล้วก็เรียกเก็บค่าใช้จ่ายที่ไม่มีอยู่จริงนะครับ อย่างเช่นค่าขออนุญาต ปลูกกระท่อม หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ค่าขออนุญาตเพาะเมล็ด สามหมื่น บาท แล้วก็ค่า อนุญาต ขายใบอีก สามหมื่น บาท นอกจากนั้นยังมี ค่าเมล็ดพันธุ์นะครับ ค่าเมล็ดพันธุ์กิโลกรัมละ แปดหมื่น บาท
มาแอบอ้างแค่นี้ยังไม่จบนะครับยังมาเรียกเก็บค่าจ้างดูแลค่าถาดสำหรับเพาะพันธุ์ประกอบกับทำคลิปวิดีโอจัดงานอีเวนต์เชิญส่วนราชการมาร่วมกิจกรรมแล้วก็อ้างผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศแล้วก็บริษัทใหญ่ๆจนชาวบ้านหลงเชื่อแล้วก็ยอมจ่ายเงินดำเนินการลงทุนทำธุรกิจกระท่อมครับโอนเงินซื้อเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ต้นปีปรากฏว่าผ่านไปหกเดือนไม่เห็นสินค้าจึงรู้ตัวว่าถูกโกงแล้วล่ะครับขณะนี้ผู้เสียหายรวม สิบ คนนะครับแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพนม จากการสอบถามเพิ่มเติมปรากฏว่าไม่ใช่แค่ สิบ คนนะครับยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนที่หลงเชื่อพฤติกรรมของหญิงคนนี้รวมมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นร่วม ยี่สิบ ล้านบาทไปแล้วโดยผู้เสียหายทั้งหมดก็ตอนนี้กำลังทยอยเข้าแจ้งความในแต่ละพื้นที่นะครับ นอกจากนี้ตัวแทนของผู้เสียหายยังได้ยื่นหนังสือต่อนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งนายสมศักดิ์ก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ จังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินการตรวจสอบถึงข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วครับ